ประเทศภาคีสมาชิกลุ่มน้ำโขงเนี่ย
ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของการประชุมเมื่อวันที่4ที่5อะไรที่ผ่านมาที่คุณบอกหัวหินซัมมิตอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็ ผลการประชุมเนี่ย พอสรุปคร่าวๆเป็นยังไงฮะอันนี้ที่จะมีการพัฒนาลุ่มน้ำโขง
คือจริงๆแล้วนี่
ในโอกาสข้างหน้าเนี่ยครับ
การประชุม
ครับ
หัวหินซัมมิต
ครับ
คราวที่แล้วนี่ถือว่า
ที่ผ่านมา
ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
เพราะเหตุผลใดนะครับ ประการสำคัญก็คือว่า
ครับ
ประเทศไทยกับกัมพูชานี่เคยมีปัญหากัน
ครับ
ระหว่างผู้นำกับผู้นำซึ่งผู้นำกัมพูชาเองก็บอกว่าเอ๊ะ
ครับ
ประเทศไทยนี่นะ คือไม่ยอมรับรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลกัมพูชาก็ไปถือหาง ของอดีต นายกที่ผ่านมานะครับ
เนี่ยทำไมต้องไปถือหางล่ะ มีหางหรืออะไรยังไง
อันนี้หมายว่าเป็นคำพ้องนะครับคำพ้อง
อ๋อไม่
ก็คือไป
ไปเห็นด้วยกับฝ่ายโน้น
เห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ไปถือหางอะไรนี่ไงอ่าฮะ
แล้วก็มีอ อกมาในลักษณะที่เหน็บแนมแล้วก็อัดรัฐบาลปัจจุบันตลอด
เออ อ่าฮะ
ซึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะ
แล้วฝ่ายนี้
การประชุม
ฝ่ายนายกอภิสิทธิ์มีใครถือหางไหมฮะ
อันนี้มีเหมือนกันนะ
มีเหมือนกันนะแต่ก็มีทั้งสองฝ่ายมีหางหมดเลยฮะ
<laughs> มีเหมือนกัน ทั้งสองฝ่าย
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเสร็จก็มีการ
ครับ
เขาเรียกว่า ไม่ได้คิดว่าทางผู้นำของเขมร จะเดินทางมาประชุมด้วยตัวเองนะครับ
อือฮึ
เพราะว่า ผู้นำเขมรเคยประกาศ จะไม่มีความสุขนะครับตราบใดที่รัฐบาลนี้ยังบริหารประเทศอยู่
แล้วทำไมท่านนายกอภิสิทธิ์ประเมินตัวเองต่ำนักแล้วว่า ทางฮุนเซนจะไม่มาเองในขณะที่ประชุมสุดยอดผู้นำนะฮะเนี่ยสุดยอดผู้นำก็หมายความว่านายกรัฐมนตรีของแต่ละประเทศต้องมานะครับแล้วทำไมประเมินว่าสมเด็จฮุนเซนไม่มาต้องคน
ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างนี้
ที่ต่ำกว่าต้องมาแหละฮะหรือยังไงครับ
คืออย่างนี้คุณอาชาครับ เราติดตามกระแสสื่อต่างๆที่ผ่านมา
ครับ
ผู้นำของประเทศกัมพูชานี่ พยายามที่จะพูดอะไรกันแน่กันแหนรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ตลอด
ครับ
รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าแม่ทัพของประเทศกัมพูชาเอง
ครับ
ก็ได้มีการออกมาพูด ไปในมองที่กระทบกระทั่ง
ครับ
กับฝ่ายไทยตลอด
ครับ
และเขาก็คิดว่าเอ๊ะในครั้งนี้ กัมพูชาคง ไม่ได้ตัวนายกฮุนเซนมาประชุมแน่
ครับ
อาจจะส่งรัฐมนตรีต่างประเทศ หรือว่ารองนายกรัฐมนตรีมาประชุม
ครับ
แต่ว่าในที่สุดแล้ว นายกฮุนเซนก็ได้เดินทางมาด้วยตัวเองซึ่งตอนนี้ท่านได้บรรดาศักดิ์ใหม่นะเป็น สมเด็จอะไรนะเขาเรียก
อืม
มหาเดโช
มหาฮะ
ผมก็จำชื่อเต็มๆไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่สมเด็จมหาเดโช ฮุนเซนอะไรสักประมาณนี้นะครับ
ครับผม ท่านเดินทางมาเองและเดินทางมาก็ได้มีการจับไม้จับมือนะครับ กับนายกอภิสิทธิ์
ครับ
ดูแล้ว พูดง่ายๆว่าภาพที่ออกมานั้น
มีความอบอุ่นขึ้นนะฮะ
มีความมั่นใจนะครับถึงความสัมพันธ์ความแน่นแฟ้น ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชา
แต่ไม่มีมีดอยู่ข้างหลังนะฮะ
ไม่มีมีดครับ
ไม่มีนะฮะ
ก็บอกว่า หลังจากประชุมเสร็จแล้วนี่ก็มีแนวโน้มนะครับทาง นายกรัฐมนตรีของไทย
ครับ
รวมถึงรองนายกรัฐมนตรี คุณสุเทพ ก็ได้มีการพูดคุย เป็นการส่วนตัวกับนายกฮุนเซน
ครับ ครับ
ได้เล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ปัญหา ครับ
ซึ่งทางนายกฮุนเซนก็เริ่มมีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็มีการ พูดในทำนองในเชิงรับปากนะครับว่า จะไม่ให้อดีตนายก ทักษิณนี่นะครับ
ใช้ฐานที่มั่นใน
ใช้กัมพูชานี่เป็น
ที่เคลื่อนไหวทางการเมือง
พื้นที่เคลื่อนไหว
ครับ
ในทางการเมืองที่คุณธนชาติว่า
ครับ ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ก็ถือประสบความสำเร็จนะครับก็จริงๆในการประชุมในครั้งนี้นะคุณนภัสกรเขาได้
เท่าที่ควร
แบ่งการประชุมเป็น2ส่วนก็คือส่วนแรกเนี่ย
ครับผม
เป็นลักษณะของกลุ่มนักวิชาการหรือว่ากลุ่ม
ครับ
NGO ทั้งหลายที่มาร่วมประชุมกันนะครับแต่ว่าเป็นการประชุมก่อนที่จะ ฝ่ายภาครัฐจะมีการประชุมก็ประชุมที่2วันที่3นะฮะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยดูเสมือนว่า มีองค์ประกอบจาก กลุ่มประเทศอื่นๆที่ไม่ได้เป็นสมาชิกลุ่มน้ำโขงด้วยนะฮะ
ครับ ครับผม
คือปัญหาของ การใช้ ไอ้ที่ผมบอกเมื่อสินค้าสาธารณะพวกนี้นะฮะทั้งน้ำทั้งอากาศทั้งอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ เราต้องผลักภาระความรับผิดชอบไปให้เฉพาะในส่วนของภาครัฐอย่างเดียวนะครับ
ครับ
กลุ่ม NGO ทั้งหลายซึ่งเป็นภาคเอกชนเนี่ยนะฮะ ก็ต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยเข้าไปเกี่ยวข้องหลายประเทศจะมีกลุ่ม NGO อยู่ที่เข้ามาดูแลเรื่องการจัดการทรัพยากร ทุกส่วนนะฮะทรัพยากรน้ำทรัพยากรอากาศอะไรต่างๆก็เข้ามาดูแลเกี่ยวข้องก็มีการประชุมเฉพาะในส่วนของกลุ่ม
ครับ
NGO กลุ่มนักวิชาการไปก่อน
อืม
พอจบจากกลุ่ม NGO แล้วนะฮะก็ไปกลุ่มภาครัฐก็มี
อืม
นายก ผู้นำของแต่ละประเทศก็มาร่วมประชุมกันผลสรุปรวมก็โดยภาพรวมก็จะมีการบริหารจัดการน้ำให้มันสามารถ
ครับ เกิดประโยชน์
ใช้เกิดประโยชน์แล้วก็ใช้ได้อย่างทั่วถึงของประเทศกลุ่มสมาชิก
ครับ
ทั้งประเทศต้นน้ำและก็ประเทศปลายน้ำนะครับ
ครับผม
แล้วสิ่งที่ได้นอกเหนือจากนั้นก็คือว่าที่คุณนภัสกรบอกในเรื่องของ
อืม
ทวิภาคีระหว่างเรากับ เขมรที่สมเด็จฮุนเซนบอกว่าจะไม่ให้นายกทักษิณใช้เป็นฐานในการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่านี้นะฮะคือสังคม
ครับผม ครับ
ของกลุ่มสมาชิก แม่น้ำโขงที่ได้ก็คือว่า สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ย
ครับผม
ตกลงว่าจะไม่สร้างเขื่อนให้มากกว่านี้แล้วนะครับ
ครับ
เขื่อนที่มีอยู่ 7-8 เขื่อนปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่จีนได้สร้างไปแล้วเนี่ยเพื่อใช้พัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะก็จะให้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่แต่ว่าจะไม่ขยายเพิ่มแต่ถ้าสมมุติว่าต่อไปเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ภาคีสมาชิกปลายน้ำทั้งหลายที่จะสร้างเขื่อนผมว่าน่าจะมีการสร้างเขื่อนเพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามที่มันเกิดภัยแล้งผมว่า
อืม ครับ
น่าจะรีบดำเนินการทำเสียตั้งแต่ปัจจุบันนี้นะฮะคงไม่มีกลุ่ม
ครับ
NGO กลุ่มไหนนะฮะไม่ใช่ว่ากลุ่มในประเทศแล้วก็กลุ่มนานาชาตินะฮะกลุ่ม NGO เนี่ย
อืม ครับผม
พอมันเป็นโลกาภิวัตน์คุณนภัสกร จะสร้างเขื่อนในประเทศไทย
อืม
ไม่ใช่ NGO เฉพาะไทยนะฮะมาคัดค้าน NGO มาจากหลายๆประเทศก็มาคัดค้านอยู่เหมือนกันอันนี้ผมว่าถ้ามีการสร้างเขื่อนแล้วคงไม่มีการคัดค้านเกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะแก้ภัยแล้งของเราได้เยอะพอสมควร
ครับผม ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะครับคุณธนชาติ
ครับ
เพราะว่า
จีน
จีนได้ส่ง บุคคลที่ถือว่ามี ความสำคัญ
ครับ
ได้มาร่วมประชุมหัวหินซัมมิต
ครับ ครับ
ในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ที่ผ่านมานั้น ไอ้เรื่องข้อมูลต่างๆในเรื่องต้นน้ำเนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องเขื่อนต่างๆนี่ประเทศจีนเองไม่เคยแพร่งพราย
ครับ
ไม่เคยนำออกมาเสนอต่อที่สาธารณะเลย
ครับ
ในครั้งนี้การประชุม ทางจีนก็บอกว่า จีนนั้นพร้อมที่จะแบ่งปันข้อมูลให้กับ ประเทศภาคี
ครับ
ซึ่ง มีผลกระทบ ต่อการใช้น้ำในครั้งนี้ทั้งหมด
ครับ
เป็นความโชคดีนะครับ
ก็ถือเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของ
ครับผม
รัฐภาคี
ครับ
ที่เป็นสมาชิกที่อยู่ในสายน้ำโขงเนี่ยนะครับคุณนภัสกร
จริงๆแล้วอย่างนี้
ครับ
ประเทศจีนนั้นนะเขาเป็นต้นน้ำอยู่
ครับ
เขาไม่สนใจนะครับที่ผ่านมานั้น
ครับ
คือประเทศที่อยู่ลุ่มน้ำจะมีผลกระทบอย่างไรก็ช่าง
ครับ
เขาไม่ได้สนใจเลย ตอนสร้างเขื่อนที่แรก ประเทศ ที่อยู่ระดับราบลุ่มเนี่ยนะครับก็เคยมีการประท้วงนะ
ครับ
ไม่ให้จีนสร้างเขื่อน
ครับ
แต่เขาไม่ได้สนใจ
ครับ
แต่ว่าในครั้งนี้ก็ถือว่าเขามารับทราบปัญหา และได้เห็นแล้วว่าการสร้างเขื่อนของจีนนั้น ได้มีผลกระทบโดยตรง กับประเทศราบลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลาว พม่าหรือว่าเวียดนามกัมพูชา
ครับ
ที่จะต้องอาศัยแม่น้ำโขงนั้น ในการดำรงชีพของพี่น้องประชาชน
ครับ ทั้ง
ครับ
เป็นเส้นที่หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจทั้งหลายนะครับ
ครับ เขาว่าอย่างนี้นะ
ครับ
แม่น้ำโขงนี่นะครับ เป็นแม่น้ำสำคัญนะครับ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน ที่ต้องอาศัยแม่น้ำโขงนี่ทำการเกษตร ไม่ต่ำกว่า60 ล้านคน
ต้องเกิน60ล้านอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ แต่ก็ถือว่าคร่าวๆคร่าวๆฮะ
เพราะว่าหลายประเทศ แต่จริงๆเนี่ย อาจจะอาศัยหล่อเลี้ยง60กว่าล้านคนแต่ว่าที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังไงมันต้องเกินแน่เพราะหลายประเทศ
ครับผม ครับ
ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง แต่เขาบอกว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่
ครับผม
เป็นอันดับ3ของโลกนะฮะใช่ไหมครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าไออันดับหนึ่งน่าจะอยู่ที่ทาง อะไรลุ่มแม่น้ำกลุ่มแม่น้ำอเมซอนอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับผม คือแม่น้ำโขงนี่คุณธนชาติครับ
ครับ
ประเทศไทยนี่ พี่น้องในพื้นที่ดังกล่าวก็จะใช้ในการทำการเกษตรส่วนหนึ่ง
ระบบขนส่ง
ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือระบบขนส่ง
ครับ
ยิ่งตอนนี้นั้น ได้มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง
ครับ
ที่จังหวัดหนองคาย มุกดาหาร นครพนมตอนนี้ได้ประมาณ 50-60% แล้วล่ะ
ครับ
และต่อไปก็จะมีการก่อสร้างที่ประเทศ ที่จังหวัดอุบล
อุบลครับ
ที่ จังหวัดเลยด้วย
ครับ
คือสะพานข้ามโขงนี่จะต้องเกิดขึ้น นะทั้ง5แห่งนะครับในประเทศไทย ซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นแล้วก็จะสามารถพัฒนา พื้นที่เหล่านี้
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันที
ครับ
อย่าลืมว่า อย่าง นครพนมเนี่ยนะครับ เมื่อมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงนี่ ไม่ต้องอาศัย การขนส่งนะครับ
ทางน้ำ
ทางทะเลอันดามันนะ
ครับ
ทางอ่าวไทยนะครับ สามารถที่จะ นำผลิตผลนั้นข้ามไปสู่ ท่าเรือดานังประเทศเวียดนามได้
ไปง่ายเลยนะฮะ
ครับระยะทางนี่ ไม่เกิน300กิโลเมตร
ครับยิ่งถ้ามีระบบรางก็ยิ่งง่ายกว่านี้อีกนะฮะ
ก็จะทำให้การขนส่งประหยัด ไปได้ครึ่งต่อครึ่ง
ครับ
นะครับ